นะสวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเพลงลาก่อนนะครับของ YourMOOD นะครับเพื่อจะเกากีตาร์กันยังไงนะครับหลังจากที่สองวิดีโอเราคุยกันไปแล้วว่าเพลงนี้น่าจะ อ่านคอร์ดยังไงเพลงนี้น่าจะดีดมือขวายังไงนะครับ ลา เธอได้สักทีนะครับลา ก่อนเพลงนี้เนี่ย หรือว่าเพลงอื่นๆตามปกติสำหรับคนที่เล่นกีตาร์เริ่มต้นถ้าผม จะคุยเกริ่นนำๆให้ก็จะค่อนข้างจะบอกว่าน่าจะเล่นแค่เบสสาม สอง หนึ่งเบส นี่ก็เข้าได้ทุกเพลงนะครับหรือว่าจะเล่นเบสหนึ่ง สอง สามเบสหนึ่ง สอง สามแล้วแต่ถนัดนะครับบางคนถนัด แนวลง หรือว่าจะเล่นเบสสามพร้อมสามเบสสามพร้อมสามเบสอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองเล่นกับเพลงดูว่ามันจะตรงไหมนะครับ เงียบ เบสสามสองหนึ่งเบสสามสองหนึ่ง หนึ่งสองไม่เปลี่ยนพอเป็นงดงาม ไม่เปลี่ยน นะครับงดงามไม่เปลี่ยน มันก็จะลงพอดีเพราะว่าหนึ่งชุดของการเกาแบบเบสสามสองหนึ่งมันจะลงจังหวะพอดีครับ หรือใครสันทัดจะเล่นเกาแบบอื่นก็ได้นะคือเกาไม่ว่าจะเป็น เธอช่างแสนวิเศษสามสองสามหนึ่งสามสองสามเบส เนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องเล่นสองจังหวะพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้มีความ ละเอียดมากๆที่จะต้องเกาให้ได้คอร์ดละสองจังหวะเพราะฉะนั้นเราเล่นเล่น pattern หรือเล่นฟอร์มนิ้วที่เกาแล้วมันลงตัวที่คอร์ดละสองจังหวะจะดีกว่านะครับหรือว่าชุดละสองจังหวะนะครับชุดของการเกาเนี่ย หนึ่ง สองนะครับหนึ่งสองนะครับ เธอ เธอช่างแสนจึงนะครับ อืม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  หรือว่าเบสสามพร้อมสามเบสสามพร้อมสามเบส พร้อมสามเบสเธอตอนนี้ลาเธอได้สักที ลาก่อนเนี่ย เบสสามพร้อมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนคอร์ดที่ค่อนข้างค่อนข้างจะ ทุกสองอันเลยแทบจะ อ่า เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งเพลงเนี่ยนะครับที่จะต้องเล่นคอร์ดละสองจังหวะนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือจะจุดเป็นจุดยากของเพลงนี้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราเราเกาให้มันติดมือง่ายก็ได้ครับ ถ้าเล่นเล่นยากไปอาจจะทำให้ คนที่เล่นหัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆในเพลงนี้มันไม่ประสบความสำเร็จนะครับทั้งที่คอร์ดก็ง่ายนะครับแต่ด้วยความถี่ของของการเปลี่ยนคอร์ดมันเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเบสสามสองใจ ที่เคยมีให้เธอ เป็นยิ่งนั้นเสมอ เรื่อยไป คงต้องลาเธอตอนนี้ลาให้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดีฉันยัง ง่ายครับไม่ยากเลยนะครับเพลงนี้เก่าไม่ยากครับลองฝึกกันดูนะครับก็โฟกัสที่สรุปคือเล่นเป็นชุดที่ให้ได้ชุดละสองจังหวะจะง่ายกว่าก็จะมี หนึ่ง สองนะครับหนึ่ง สองนะครับหนึ่ง พอลง จังหวะที่สามก็จะเป็นชุดใหม่ หรือ นะครับหรือ เบสสามพร้อมสามเบสสามพร้อมสามเบสก็ผมก็แนะนำนะครับสาม pattern ของมือขวาในการเกาตัวนี้น่าจะง่ายนะครับแล้วก็เล่นได้นะครับก็เพลงนี้เป็นเพลงช้ากินใจนะครับความหมายดีนะครับ ความหมายแบบ แอบเศร้านิดๆนะครับเด็กบางคนก็ ชอบเหมือนเอาไปลามันเศร้าก็เหมือนเศร้าไม่สุดนะครับเหมือนเศร้าแล้ว ยังแอบใสอยู่นะครับ อย่างฉันไปแต่ฉันก็คงดีนะครับอาจจะดีกว่านี้ ก็อันนี้เป็นวิดีโอเก่าวิดีโอที่เราพูดถึงเรื่องดีดคอร์ดเวลาเล่นจริงอาจจะผสมผสมกันได้นะครับแล้วแต่ความชอบกันนะครับก็เล่นกีตาร์ happy ครับเล่นพยายามเล่นด้วยตัวเองให้สมบูรณ์นะครับเล่นกีตาร์ให้สมบูรณ์ร้องให้สมบูรณ์นะครับแล้วก็มันจะเป็นเพลงที่สมบูรณ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอให้มีความสุขในการเล่นกีตาร์กันนะครับไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ